สวัสดีจ้าสวัสดียามเช้าของวันเสาร์นะคะ
สวัสดีจ้า
คร
โอัเค
บ
มื้อนี้มากินตากับยายมากินข้าวนำจ้า มื้อนี้มารับเอาของค่ะ ก็เลยมากินข้าวนำแล้วก็ได้แกงผักขี้เหล็กจ้ายายเอามากับทอดปลาหมึกค่ะ แล้วก็ตำแก้วค่ะตำแก้วตำป่นปลาเนาะจ้ะเนาะ
Hello?
Yeah.
I've been told I can't have nothing to eat till I finish watering the garden.
<laughs> เอ๊ะ
It's like the fourth road bridge. As soon as you finish, got to start again.
อ่าฮะ <laughs> พ่อใหญ่อันข้าหดไอ้หดไอ้ผักจ้ะหดผักหดดอกไม้เพิ่น
เอ้ากินหลายปานนั้นติป๊าด
เอา เอาบ่กินเด้อบ่กินกินน้ำก้นยามกินข้าวก็ได้บ่หาได้กินจิบล้องเบิ่งแซ่บบ่พอดีบ่อันนี้น้ำน้ำมะขามจ้ะแป๊วต้มน้ำมะขามไว้กินแล้วให้ไว้ให้ยายกินแซ่บบ่แม่
โอ อืม อืมอืมแซ่บ
ว่าหลายกินกินสิเบิดบัดนี้
แซ่บ
อืม
แซ่บแม่นบ่
นี่แหล้วจั่งซี้แหล้วมักหลายนี่แบบนี้
อ่านั่นเห็นบ่นี่เอาตั้งไว้ก่อนไว้กินข้าวทีหลังนี่ค่ะน้ำแป๊วก็ใส่เหยือกไว้แต่ว่ายายเพิ่นบ่กินน้ำเย็นจ้าแป๊วก็เลยได้อั่นเอาอันเอเบิ่งกองเขากองเขาหน่อยค่ะแม่เด้อค่ะเด้อกองเขาหน่อยค่ะแม่
จกเท่านี้ก็ได้
นี่
เขาจกเท่านี้ใส่ถ้วย
บ่เป็นหยังพ่อเอาไว้เอาพ่อไว้พุ่นก็ได้หนูกินแค่นี้เดี๋ยวพ่อเอาเอากองเขาไปไว้ข้างพุ่นก็ได้
โอ้ ว่าพอบ่สดได้ก็แกงไว้กินเลยไปกินแล้วเนาะเมื่อคืนนี่กินกักหยังนี่
เอากินน้ำเลยเอา
ว่าดิจำปน
ป่น
จำนี่
ป่นเป็นตาแซ่บแต่แซ่บแซ่บแซ่บพ่อซิมเบิ่งพ่ออย่าอย่าฟ้าวจำหลายเด้อเอาตักใส่ถ้วยน้อยอันถ้วยนั่นก็ได้เด้พ่อมาตักใส่ถ้วยไว้จำก็ได้คือจำอยู่นี่ก็ได้
มันดูในอย่างเนี่ยมันก็ เนี่ยมันสุกแล้วมัน
ซิมเบิ่งดูแม่แซ่บบ่
Do you know I've only got two watering cans?
ไว้
And I haven't got three?
ไว้
'Cause I can't carry three.
<laughs> พ่อใหญ่ว่าฉัน <laughs> ฮู้จักว่าฉันคือมีสองอันสองอันสองบัวว่าซั่นว่าอันอันเพราะว่าฉันมีมือสองมือสิหิ้วได้แค่สองว่าซั่นว่า <laughs> หลายหาแต่แนวมาเว้า <laughs> แซ่บบ่แม่เผ็ดบ่
ว่า
พ่ออันจุๆเบิ่งก่อนเด้อเอ้าแม่คือเอาแก้วตั้งไว้หั่นบังพ่อเอ้านี่เอาอันนี้แกงพริกแกงพริกขี้เหล็กกินแล้วเมื่อคืนนี่จ้ะเอามาให้แป๋วกินโดยเฉพาะบ่บ่สดน้ำขนาดสดน้ำเลยเด้อนี่มันหลายอยู่มึงดูจ้ะแกงผักขี้เหล็กแกงลาวๆอ่ะแกงอีสานบ้านเฮานะจ้ะกินเลยแซ่บบ่
ครับ
แซ่บเนาะเนี่ยโดนๆแล้วบ่ได้กินพ่อรักให้ถั่วยังจำกินเลยพ่อมันจังกินง่ายแล้วกันพ่อจะได้คุยเนื้อแล้วไงมาถ้วยมาหนูตักให้
มันเปลี่ยนเรื่องจำจะได้หรอ
อืมแซ่บปะก็คุณจะแม่ลืมกินลืมเห็นจิ้มปลาหมึกไป
เยี่ยมสองตัวแล้วแม่
นุ่มเนาะ
อืม
อืมแซ่บนุ่มอืมมันจะยืดยากแท้อืมอืม อืมอืมเอา
อืมอืมอืมมีผู้อยากนั่งแล้ว
เอาว่ามันอยากน้ำสิ
เออไม่ตาเอาคำขอลงคำหนึ่งแล้ว
ไม่รู้จักแกงผักขี้เหล็กเอาซ้อนนี้มาเพื่อหยังแม่บ่กินเดี๋ยวบ่ใส่ถ้วยตินี่
บ่
เอามาให้ว่าให้ใส่อืมบ่เป็นหยัง
ใส่มันเปลี่ยนหลายอันให้หยังเนาะ
เปลี่ยนหลายอันเดี๋ยวสิได้ล้าง
เอาละออกว่าปลาหมึกด้วยลูก
โอ้โห
เอ้าหลุดอีกแล้ว
เห็นแล้ว
ป๊าดแซ่บแซ่บแกงผักขี้เหล็กแม่พ่อบ่สวดอีหลีเสีย
บ่
หลายเติบอยู่เด้อนี่เด้อลองกินบ่เบิดเด้อเนี่ย
อืมสิสดน้ำเนาะ
อืมชอบเลยอืมชอบหลาย
อยากให้แม่จำเที่ยวให้ให้ได้บุเอาเอาไปให้เขามารับเสียงนี่หรอกเที่ยวอยู่เมื่อสองเที่ยวถึงมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อโอ้ยแซ่บคักแซ่บคัก
นี่ป่ะตัวนุ่ม
ลูกหลานอยู่เมียงนอกเมียงไทยมาเด้อ
จิ้มดู ตัวน้อยๆอ่ะ
กินข้าวนำกันเด้อสุขผู้สุขคนเด้อ
นุ่มนุ่ม นุ่มตัวหน่อยไหมเนี่ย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 นุ่มนะแม่ที่มึง
นุ่มแม่กินสองตัวแล้ว
อืม นุ่มแซ่บ
อืม
อยากกินเล็กแซ่บพักแซ่บแน่พ่อใหญ่บ่ทันกินซื่อๆจ้าพ่อใหญ่เพิ่นบ่อยากเพิ่นล่ะสวยอีกน้อยเพิ่นจังสิกินขนมปังใส่กล้วยคือเอาล่ะสูตรถ้าถามว่ายามมื้อเช้าต้องกินคันบ่ได้กินก็คือว่าหิวคือเก่าแบบอยากกินคือเก่ามันแบบคล้ายๆว่ามันเคยความเคยชิน <laughs> มันมักกล้วยอยู่จั่งใด
น้องยาวเว้ยน้องยาวกินข้าวเด้อฮะ
อืม บ่เอาใส่อีกได้แม่
มาเด้อมาเด้อ
อืม
บ่เอาใส่อีกเด้
กินไหมของ
อืม
เออคันกินกับน้ำเย็นมันสิแซ่บคักกว่านี้
ง่าย
อืม
เพิ่มอีกเพิ่มเพิ่มเพิ่มตามแต่ต้องการ
ว่าตาแล้วอยู่หาที่ก็หาโมงเช้า
อืมแซ่บบ่แซ่บเนาะ
<laughs>
คุณโดนกินเอาเอาสดแม่สดไม่ใช่ว่าบ่สดใจ
ต้องผักมันก็สดๆเนาะ
จำให้เถอะ
เจียวสดๆแซ่บ
แม่เอิ้นกินน้ำเมื่อคืนนี่รถห้างเนาะกำลังสิถีบรถเมียบ้านตกแรกๆออกบ่เที่ยงแล้วไปซ่อม
มันเป็นหยัง
บัดนี้ก็เลยแกะในบักขามซอยกินข้าวกินแกงผักเหลียงน้ำโอ้ยมาแซ่บแต่ว่า
อืมต้นหอมต้นหอมบ่มีเอาบ่พ่อ
มา
เอากระเทียมบ่
อืมผักมันก็พอแล้ว
ยายสดน้ำแม่สดได้แม่แล้วหลายเติบหลายคัก กินบ่เบิด แซ่บคักแซ่บแน่กิน คันมีหนังใส่แฮ่งสิแซ่บเนาะ แต่ว่าแม่บ่กินหนัง
บ่กินหนัง
อืม ถ้าเป็นสิก็แซ่บคักแซ่บแน่
มักแกงธรรมดาจั่งซี้นะ
อืม ไปเอาปลาแข้งมาลวกให้พ่อ
มื้อเช้าก็เอาใส่บาตรเด้อีแม่เลามัก
จังเขากินเลย
อืม เพิ่นมักกะด้อใส่บาตร
มันเหลือหลายอยู่เด้พ่อนี่คุยเลยเด้อคันพ่อสิคุย แก้ว ไอ้เวลาหดสวน สองชั่วโมงจังแล้ว
อืม แล้วเราหดคักกะด้อหดเปียกกะด้อ
หด ของเขียวอะไรเรียก หนูจังอั่น เบิ่งสูตรใดที่แบบว่า ไอ้ ธรรมชาติแบบ ไอ้ฆ่าเพลี้ยฆ่าหยังแบบธรรมชาติ บ่ใส่อั่น สาร ไปได้แล้วบักจกบักจกกันแจกไหมพ่อ ที่มันงอ ร้อยแปดสิบ ร้านยายนั่นน่ะยายอั่นขายแก๊บน่ะ ถามจะไปจากร้านไปเห็นที่ร้านเพิ่น เอา แสดงว่าบ่เห็นมันว่าแม่เอาไว้ไว้ในโพดว่าติ <laughs> แม่เอาในเอาไว้ในในโพดติคือบ่เห็นของแม่ว่าซั่นว่า <laughs> ไปถามจะไปจากร้าน แซ่บคัก <laughs> พ่อพ่อกินแล้วเด้อนี่เด้อแกงผักขี้เหล็กมันหลายอยู่เด้อนี่
เอาไปกดเงินให้แม่จักบาทให้เด้อ สี่พันห้าพันเงิน
อืม
นี่ล่ะเงินซุมนี่ล่ะ สี่พันกว่า ก็เขาโอนค่าส่งมาให้นำซะ
กาแฟจากกาแฟ คือกินกาแฟยาย รู้เรื่องคัก ไปพอพาไปข้าวเดียว
แล้วลองเอา เอายาสีฟันไปหลายๆ บาดนี้พากันสีแล้วพากันติดใจ อย่าผู้ใดก็ย้านแต่บ่ได้เอาไปญาติกันว่าซั่นนั้นว่า
<laughs> ยาสีฟันจ้ะยาสีฟันใส่ดีดีใส่ดีอีหลีจ้ะผู้ใดบ่ทันเคยลองนะลองแล้วติดใจทุกคนจ้ะใส่ดีคัก แซ่บมากว่าอันปลาหมึกล่ะนุ่มดีเนาะ
ก็คือว่า
เอาตัวน้อยๆบ่เป็นตาแซ่บ
อืม
หนูบ่หัวแต่ลองทอดกิน
นุ่มบ่ขมอีกต่างหาก
อืม บ่ขมแล้วก็บ่เค็มบ่ขมแซ่บตัวน้อยๆนะจ้ะที่เขาเอิ้นที่แป๋วเอิ้นเที่ยวเอิ้นว่าปลาหมึกดำนะ
อืม อืม
<laughs>
แล้วเป็นให้ว่าเป็นนัวๆเลยไปเลยทั้งนุ่มทั้งนัว
เห็นโตมันน้อยบ่เป็นตาแซ่บแซ่บจ้ะแซ่บ อ่อนๆนี่นี่มีเด้อ เนี่ย
เพิ่นไปห้านงามันลงให้มันปง
อันใด
นี่ล่ะ
แกงผักขี้เหล็ก
แบบ อืมพอ
ไอ้ผักขี้เหล็ก
ห้านงาฉีดงาออกให้มันปง
ปลูกจักปียังได้เก็บกิน ผักขี้เหล็ก
สองสามปีมันงามมันก็นี่แล้วก็ได้เก็บแล้ว
แม่นบ่
ท่านท่านพ่อโอ้ยปีเดียวก็ได้เก็บมันโป่งขึ้นยอดมันอ้วรั่วขึ้นก็เก็บได้แล้ว
ต้นนั้นตายได้พ่อต้นผักอีหุ่มที่พ่อว่าให้มาบ่ยัง
มันปลูกยังไง
<laughs> พ่อใหญ่ไปเสียเสียหญ้าแล้วยังบ่เห็นเลย <laughs> ต้นน้อย
ปลูกยาก อย่างนั้น
เอาต้นผักขี้เหล็กมาปลูกแทน <laughs> ไว้หัวมุม <laughs> โอ้แซ่บ แซ่บแก้วโดนแล้วบ่ได้กินแซ่บขาย
อืม แซ่บอีหลี
<laughs> อิ่มแล้ว น้ำหมูเจ้า
อิ่มยังไว้สิปีเขายังทำอะไร
อืม น้ำหมูเจ้าหนูกินไม่ได้หลาย แซ่บคักเด้อแกงผักขี้เหล็กเนี่ย เป็นยายต่างหาก ไปฮอดอังกฤษหมดเด้อต้มไปจังซี่ละพอเป็นก้อน เฮ็ดเขาเฮ็ดเป็นก้อนไป ผักขี้เหล็กนะต้มแล้ว ก้อนน้อยๆแห้ง มีเบิดทุกแนวอยู่ต่างประเทศอย่าสว่าอดเด้อซุมื้อนี่
อืม
ตอนไปอยู่ที่แรกนะอดอีหลีแต่ว่าอยู่นี่นะมีเบิดซุแนวจ้ะ
อยากหยังก็ได้กินเนาะ
อยากหยังก็ได้กิน อันอันสตอที่ว่าอันขาดตลาดนั่นอังกฤษบ่เคยขาด มีแต่หน่วยใหญ่ๆมีแต่หน่วยงามๆอีกต่างหากส่งออกนอกเบิดแนวใดแซ่บเป็นตาแซ่บ
อืม อืมมื้อนี้ก็สิได้ไปแค่กาแฟอยู่อั่นคำบักกว่านัดกันเที่ยงเพิ่นอยากให้แม่เว้าหัวหน้าเพิ่นเลยไม่ได้อยากให้ไปเขาจะลงหม้องใดเพิ่นอยากให้ไปเออ
เอาไปแห้งพ่อหนูอิ่มแล้วสดเลยพ่อสด
อืมเสียจังเลย
อืมเนี่ยซอสนี้สดเลยเด้อ
คุณตกลง
พ่อเอาซอสนี้สดเลย
ฉะนั้นบ่กล้ากินย้านลูกบ่อิ่ม
สดเลย กินเลย หนูอิ่มแล้วกินยามมื้อเช้ากินเลยแต่ว่าแซ่บคักอีหลีอันบ่คักไอ้คือจังน้ำไอ้น้ำเย็น
เออ
น้ำเย็นสิแซ่บคักเลย
อืมแต่นี่ก็แซ่บพอแล้ว
อืมแล้วหนูเฮ็ดให้ขึ้นให้ใหม่เดี๋ยวหนูสิให้ใส่ขวดนี่เด้อแล้วที่นี่แม่ก็เข้าตู้เย็นเดี๋ยวยามสิกินก็กินมื้อละแก้วก็เอามาเพิ่มรสชาติเอา
อืม อืม
ปล่อยพ่อกิน <laughs> พ่อแต่ว่าพ่อน่ะระบบดีอยู่แล้วบ่หาแต่กินละบ่กินก็ได้พ่อแต่ว่าก็กินนิดนึงก็ดีเด้พ่อเป็นยาเด้น้ำน้ำสมุนไพรเด้นะไอ้ไอ้น้ำมะขามเอาเอา
สดน้ำมันนี่ฮะแล้วมาก
เอา จิบ <laughs> บ่คุยเลยมีแต่จำอย่างเดียวแม่นบ่
อืมรายการมันก็แซ่บเขาก็แล้ว
อืมเอาเพิ่มบ่มีอีกเหลือหลายอยู่
อืม
แซ่บค่ะโดนเราจะบ่ได้กินแต่กินได้กินแต่ว่าตำเป็นผงก็แซ่บเด้อจ้าเด้อเนาะพ่อเนาะทอดกรอบๆแล้วก็ตำเป็นผงแม่จ้าตำใส่กระเทียมใส่อันอันอุ้ยแปลมีอันนั้นอยู่แหมใบกระเทียมแหมเอาบ่พ่อเอาใบกระเทียมบ่
เนี่ย
ใบกระเทียมมาตำใส่ก็แซ่บจ้านี่มีอยู่ต้นหนึ่งจะได้บ่ <laughs> พ่อใหญ่ๆกระถางพ่อใหญ่ๆกับใหญ่กระถางก็เลยได้ได้อันนั้นมีเห็นต้นหนึ่ง
อืม นี่ที่ว่าสิแต่งให้แม่
ฮะ
อันนี้แม่นบ่
อันนี้ให้ก็ได้อันตำแล้วนั่นน่ะอยากได้ก็สิเอาให้
อืม
เพราะไอ้ตำหลายเติบอยู่สามสี่ตัวได้หลายแล้วอะซุ่มทอดแล้วก็มี
อืม
อันนี้นั่นหนูเอาน้ำบักขามเปียกเด้อใส่เด้อ ที่ต้มน่ะ
อืม
บ่หาแต่ใส่บักนาวแนวจั่งซี้คือบ่ต้องใส่บักนาวเลยต้มต้มยำแบบไอ้ตาเพิ่นขึ้นอันนี้บักขึ้นบักขามมาจ้ะบักขามส้มอยู่เถียงนาบัดนี้ก็เลยมาปอกไว้แกะแปวก็เลยมีอันนั้นบักขามมาต้มนี่ล่ะต้มน้ำสมุนไพรไว้กินนี่ล่ะกินมื้อละแก้วเพื่อระบายเนาะ แล้วก็แล้วก็ต้มไว้ถ้าใส่อาหารนำใส่ตำบักหุ่งก็ได้ใส่ส้มตำใส่ต้มยำใส่แนวใดนี่ล่ะแนวใดใน เออ เอาให้พ่อซด
บ่ เอาถ้วยมาปะ
มันบ่สดจักเที่ยแม่ก็สดทั่ว
ได้จักหน่วยพ่อ
นิดเดียว
บ่หน่วยใหญ่เด้อล่ะหน่วยน้อยๆเลย สดเลยได้แม่เด้อสดมันเบิดเลยเด้อ
Your celery is more than ready, you know.
ฮะ
If you don't start cutting the celery, you're going to start throwing it away.
I know, yeah, I got to cut, yeah. เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หนูตัดอันนั้นอัน ขึ้นช่ายขึ้นช่ายเดี๋ยวตัดขึ้นช่ายให้ยามไอ้เสี่ยงต้มบัน ต้มจืดนะแม่ให้ไอ้เสี่ยงเอาใส่ให้เด้อ ขึ้นช่ายงามคักพ่อใหญ่ว่าคันบ่ตัดมันสิอันนี้เด้อว่าซั่นว่าเดี๋ยวตัดให้
อืม โอ้
อืมงามคัก แตกออกคักมีต้นเดียว ว่าแตกคัก <coughs> แซ่บคักจ้ะแซ่บคักยาย <laughs> ลุยลุยแบบ <laughs>
อืม อย่ามึงโดกันเท่าหย่ำบ่ถึงเขาถือมันไปมันใจมันตลาดที่หยัง
กากมันบ่
อิหยัง จ้ะ
อืมเขา
โอ้ย
เออมันแหลมมันหยัง
อืมแซ่บ
ว่ามันเจ็บคักอยู่ยังมีอยู่ติ
แม่ยกถ้วยสดเลย แม่ยกถ้วยสดเลย
ฮะ
ยกถ้วยสดเลย
เอ้ามันอิ่มแล้วเด้ เสียหมอตอนมันเบิด
<laughs> แซ่บคักอะ แซ่บคัก โอเคจ้าฉันแค่นี้เด้อค่ะเด้อ
นั่นละ
แซ่บหลายแซ่บหลายมันกินข้าวกับลูกกับหลานแซ่บหลาย
มีแต่ความสุขความเจริญสุขคนเด้อลูกหลานลูกเปิงลูกเทียน
ตากับยาย
เอฟ ซี ไอ้แป๋ว
Are are you finished yet?
ลูกคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อนุ่งเหย้าเอ้ยคือคิดฮอดนุ่งเหย้าเว้ย
No, halfway. I got up at three o'clock. I'm halfway there.
Halfway พ่อใหญ่ว่าหัวตะ เคิงทางจ้ะหัวตะเคิงทาง
three A M.
<laughs> บาย
บาย